แล้วเราต้องหาอีก มันบินเหรอ ไหน
เอาเลยยาย
ทำทำอีกทีเลย
คนที่บู
สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้นะคะไอก็พาทุกคนเข้าป่าเพื่อที่จะมาหาแมงแคงกกแดงนี่คือกกแดงนะ แต่ว่าเพื่อนก็มีมานานแล้ว ก็บริมาก็ อาจจะมีคนเอาไปบ้าง จิโร่อ๋อบ่แม่น อยู่ในขี้ควายนะเอียงล่ะ นี่นี่นี่เที่ยวดีเขามาขุดเอาตอนสุดท้ายมันอยู่แถวนี้
อีหลอกอันนี้บ่
โมแมนเราก็จะเอาทุกอย่าง ตอนนี้เราเห็นอะแรงหรือว่าขี้ชี นี่เอาไปอ่อยไฟ
เข้าขายบ่เข้าขายบ่อันนี้
ขายนะ
เท่าไหร่
บ่หลายสิบสามบาทถุงกันเด้อเดี๋ยวสิจูดให้เบิ่งเดี๋ยวบางคนเขาจะบ่เชื่อว่ามันอ่อยไฟได้ดี
เป็นยางอ่ะหรือเปล่า
ใช่น้ำตาไม้หรือว่ายางไม้นี่แหละ
เอาเสียมเหรอวะ
แม่นมาซับนี่ดูยังเป็นยางอยู่เลยเอ้ยทิพย์เราสิพามาเอา นี่กกนี่กกแดงบ้านนายเอิญนี่ แต่ว่ามันสิเหลืองกว่านี้เนาะโบเนาะแม่นบ่
มันบ่เห็นมันถ้ามันเห็นมันสิเกาะตรงตามกิ่งมัน
ดู แม่นนากระเจ้าเด้อจ้ะนี่
เอาเอาเอาใช่ปลาบืนเอากันนี่ละเอ๊ะ
เหี้ยแล้วนะ
ฮะ
โอ้ได้จุกอย่างกระปูเหรอ
แม่นโอ้ลึกเอา เปลี่ยนเป่าเลือกเอานี่นี่นี่
ค่อยว่าเอาอันนี้ขุดดีกว่า
ฮะเอาอย่าง
จุกไปเลยดีกว่า
จกเลยนะ
จะไม่ถึงเขา
ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้
ใส่มันตัวเฮาให้จกบ่ฮะ
ต้องเอาเหี้ยเลย
ฮะ
ต้องเอาเหี้ยไปแล้ว
เพิ่นเห็นโตมันอยู่บ่
ซูนอยู่กี่นี่แล้วมันแล่นลงปุ๊บเหี้ยเลย
ถ่ายมันขึ้นอีกเท่านึง
ยังไม่เห็นหูตอนนี้
นี่
สรุปจกสองหูบ่ได้
บ่ได้เลยอ่ะต้องเป็นเด็กน้อย
เฮ้ย
บีบให้มันแตก มันยังน้อยอยู่เนาะ
อืม
ถ้ามันแก่มันสิดังตับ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 
โอ้อันนี้กรอบ
นี่นี่
ยาย
เปียก
แล้วก็มักเมาเนาะ
เออ
โอ้ยสม
วันนี้นี่มักดิบมัน
ส้มอ่ะ
โอ้ยสม
อืม
ฮ่าส้ม
มักเมาป้า อืม อร่อย อืม
มักซุก
เนี่ย
แม่
กกมันน้อยปกติมันกกง่ายมันแซ่บเอาไป ใส่พริกเกลือ มา เมาปลา ว่าถ้ามีหลายนี่หูดเมื่อเลยได้นี่
นี่เด้
ไหน อืมนี่ไงแก กินไหม กินไหม
เดี๋ยว
คนบ่หูดีฮะว่าเป็นหมากเมา
อืม
ฮะ
เราแค่รู้ว่ามันคุ้นๆ
อือหือ เปรี้ยวจัด แต่ว่ามันไม่ค่อยมีแล้วนะแต่ก่อนมีกกหนึ่งอยู่นานยายดังกกใหญ่เลยทุกๆปีพวกเราต้องเอาไปกินแต่เดี๋ยวนี้เขา ตัด แต่การ สามภารกิจแล้วนะ ยังบ่ได้อันนี้เลย ไปทำเพื่อ
อะไร
มามามาทางนี้หลายหลายหลายเข้ามา เที่ยวมาเฮาโอ้ยลืมเอาพริกเกลือมาเนาะ
ฮะ
เออว่าเอาใส่ถุงมือบ่ฮะ
แม่ ทำไมสั่นล่ะ
อะ ได้อีกแล้ว
นี่ละเกีย
วันนี้ได้อะไรบ้างนะ
ได้ แนวอ้อยเที่ยวจับ แล้วก็ หมักเม่าโคก อืมดกอยู่นะ ดกเนาะ แต่ว่าค่อยมากินพวกเจ้าว่ามาส้มบ่ ส้มอยู่คนหัวลุกเลยวะบ่ส้มปานใด <laughs> มันจะเป็นแบบนี้นะคะมันจะคล้ายกับมักเม่าที่เขาขายอยู่ในตลาดเลยแต่มันเป็นแบบน้อย เพราะว่ามันมายาวแล้วแหละ อาจจะมากิน ส้มๆแบบนี้ จนเจ็บท้อง แต่มันมีเป็นดงเลยเนาะเป็นดงของมักเม่าเลยอะ แซ่บบ่อ้วน แซ่บปะ
อืม
นี่ตรงนี้เยอะเลย บ่มีงูดอกคอยนำทางแล้ว โอ้ เอาเมื่อหมดเลยเป็นอย่างนี้ พอดกเลยอะได้พอกินหรือยังวัน พอแล้วนะ ก็เยอะอยู่นะ
ต้นกับพ่อขี้เหี่ยเบ้อ
เนาะ ผลไม้ป่า ยุคเก้าศูนย์ยุคอายนี่ต้องรู้ ซ้ำก่อนเด้อ ซ้ำก่อนมา อือหือหวานจับ ตามมาลูก เดี๋ยวแม่เสืออืมอีกสักพัก ก็จะมี หอยเลื่อย เดินหน้าเดินหน้า แต่ว่าไอ้ว่า มันเริ่มจะเข้ารูแล้วแหละ ลองหาก่อนเด้อ ผลแล้วหมานก็หมูอีกแล้ว
นี่เขียนก่อนหมู่เนาะ
<laughs> บนแอดได้หรอโบ เพราะว่าเมื่อนั้นไปตลาดใบพัดเพื่อเห็นบ่ เต็มเลยเด้ มันจะอยู่แบบนี้นะ แต่ว่าเราขวัดอย่างนี้เราก็ต้องระวังหน่อยนะเดี๋ยวงูจะทะลักออกมา
ตัวใครตัวมันนะ
มันอยู่ข้างหลัง
อืม
มันก็เล่นอย่างนี้ หาแรงก่อน เอ้า
บอกกล่าว มาฝั่งนี้ นี่ทุกคน ที่อย่ามาใกล้มาสิไปเลยโบมา
มันคือตกลงพื้น
เยซูนเออ
เอาเลยยาย
โอ้ยแสดงว่าฝั่งนี้มี นี่ เป็นแบบนี้ ไม่เพิ่มคนเฮามันมีความพยายามอ่ะมันต้องได้
ดูหนัง
กกใหญ่ไม่ค่อยมีดอก ไปเจอแล้วเจอแล้ว โอ้เยอะแล้วสามอาทิตย์หมดแหละ
ตัวนึง
ใส่
จัก
แม่ละทิว
อืม
หาอีกนิด ไปต่อมา หาตรงแนมหลายๆแบบว่าตรงแนมแบบหลายๆกิ่งในกกอ่ะบางเถื่อทำแนมแบบผ่านมันอีดีเลย ตอนนี้เราก็ออกมาจากป่าตรงนั้นแล้วนะคะ เพื่อที่จะมาอีกป่าหนึ่ง จะมาเก็บหมากกระบก รู้แล้วนะเรามาดูเป้าหมายไว้ อืมหวานแซ่บ ปกติตรงนี้ป่าทึบนะคะ
มีคนเคยมาพา
วันนี้เขาพากินเบิ่ง แต่อันนี้
มีคนเคยมาพา
นี่บอลนี่เป็น
อืม
ไม้ได้โบแต่อันนี้มันเป็นบ้านไอเอิญ ว่านี่เก่าว่ะ
ตกโมก
มาเนี่ยมาเนี่ย
นี่เขาได้แล้วตัวนี้
ป่วยน้อย บลึกแน่เลยเนี่ย
ใช่เงียบเลย
ผ้าครบแล้วปะ
คุบทำไม
เอ้า ไปคุบ
หืม
นั่นดิ ถึกซับ
บริ
ก็ง่ายได้โพดเอะ
กัดแหละ
กัด
บ่ได้อีกเนี่ยบ่ แต่มันมาสองอันนะเมื่อกี้นี้เนาะ อ้าวมันมาซะใด
อุ้ยมันคือกัดวะ ไม่
เพราะว่ามันมาจากตรงนี้ แต่บ่รู้ว่ามัน อันเดียวกันหรือบ่ได้ ตอนนี้เราก็มาถึงนาที่ไม่ใช่นาสิป่าที่ เราซื้อไว้นะคะ เอาทุกอย่างวันนี้ใส่ถุงครับ เอาถุงนั้นมาน้ำนา ถุง โป้ขนาดหา อันนี้ นี่นี่นี่ วันนี้คือเราไม่มาเราก็จะเอาทุกอย่างนะ โอ้นี่ไงว่าแกง
ปืนบ่มีลูก
บางคนเขาก็ขี้เดียจเนาะแต่เขากินแต่น้อย แบบนี้จ้ะการทำมาหากินของคน เผาโซ่เรา
อันนี้ก็เป็นหญ้าเนาะ
ใช่ นี่นี่นี่ เพราะว่าควายมันก็กินหญ้าเนาะกินเฟืองกินหญ้า ก็ถือว่าไม่ได้สกปรกได้สี่ตัวเลยนะ อันนี้เป็นดินที่ไอซื้อไว้นะคะเอาไว้หาเห็ด
เกือบโยนลง
<laughs> เอาไว้หาเห็ดหมดแล้วบ่ ที่ควายนะ
นี่ดิ
มันแห้งได้นี่โอ้บ่แห้งแห้งนะ ไอเพิ่งจะห้าโมงห้าโมงห้านาทีคือมืดขนาดเลยอะ ปกติ อยู่ใส่บ่ เขาสิเอาเสื้อเฮ็ดลงมาใส่ระเบิดนี่ให้คนหาไหน
นั่น
กกนี่บดกนี่ กกตรงพุ่น เขาให้กินไม่ต่ำกว่าไม่ต่ำนะคะ ไม่ต่ำกว่าวันละยี่สิบสามสิบสี่สิบเม็ดอย่างเงี้ยสมองเจ้าสิปืดเลยคือค่อยเลยแหละ แม่นบ่ นี่ถึงแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ยลืมเอามีดมาอ้วนเอามีดมาอยู่บะ หามโอ้ย ก่อนที่จะถึงเราก็เจอสมบัติอีกแล้ว แบบใหม่ๆเลยนะ โอ้หอมอยู่นะหอมเนาะโบเนาะ โอ้ยแบบนี้คือแบบว่ามันใหม่แล้วมันเหมือนแบบมันหมดลงนี่ เฉาะขนาด <laughs> มันมีนะแต่ต้องรออีกนิดนึงเนาะ นี่
เออ หมดกัด
แบบใหม่ๆเลยประมาณอีก เป็นเดือนหมดแหละแสดงว่าทางบ้านเขานี่คือแบบ ดกอยู่นะโบเนาะเยอะเลยทุกคนจ้ะ เดี๋ยว
บ่เคยเห็นมันบ่เคยเห็นมันอยู่ในกกจักเถื่อเลยอะ บ่เคยเห็นบ่
หมดหลายเลยวะ
เคย สามอาทิตย์พุ่นแหละ
แม่ไข่มดแดง
ทางถืออยู่บ่เนี่ย
ไหวบ่
มันบ่ได้ง่ายเนาะบ่แห้ง ไปเมิด มีดค่อย รอหน่อยนะคะสายกระบอกโอ้ยแต่มันก็ว่าโบ ว้าว ได้อยู่นะ ผ่ายากแห้ง ชิมก่อนนะเอาโบเอาคนละเม็ด แกะออกมาอย่างนี้ ไปเอามาแต่งก่อนเดโบยังมือ อืม
อืม
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเอาแตงยายวินแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ เอาไปใส่ มันยังบ่สุก
ก็ยังมาตก นายหาประมาณนี้ดีมั้ย
เออ
<laughs> มันยังบ่สุก นี่เอาไว้ใส่ส้มตำเนาะ เกาะนี้เนาะเฮาหูแล้วเฮามาเอาบัดนี้นี่จ้ะ โอ้ย
ซิม
ซิม ว่า อมอมไว้ อืม
มัด
เอาสองหน่วยไปค่ะ มาเอา ตอนนี้เราก็ ว่าง่ายๆมันนี้มันประมาณเนาะ ก็เลยมาเล็ม โอ้ยมาเร็ว หัวมันหัวมัน หัวมัน ทิว เขาได้เอามาเขาได้เอาเสียมเขามาแหละ
เสียมอยู่ไส
ง่ายป่ะแม่ ไอ้ยังครับ
มันมัน ใหญ่มา
อันนั้นปลูกกกอันนี้น้ำหัก มันเห็นยังไง
หยังล่ะทิว
โอ้มันจนเน่า
เออบือ หันเน่า
ใส่หมักแตงเถียว
มะเขือโพด
ใส่ซีมึงดู
นี่มักถั่ว
ซิมอ่ะโบ เราบ่ได้ใส่ สารเคมีหรอวะทิว เอากินกันอืมหวาน หวานเนาะ
อืม
อันเจียวจุดใต้ค่ะ หวานหวาน
อันนั้นมันคนงานที่หวานกว่านี้
เหรอ ง่ายซ่าฮะ ใส่ละมักแตง
ปูน
ทำทำอีกทีเลย ขนาดมักแตงยังประมาณแล้วบ่เนาะ เอามึงดูสิ อืมจนเหลือง หั่นเที่ยวเอาตัวเหลืองมากินมึงดู หรือว่าอะไรโอ้ยมันหลายอยู่นะ
นี่ละ เอ้าหลุด
หลายมันต้องอยู่มุมใดที่ต้องแนมเห็นเนาะ เฮ้ย อืม อะไรอย่างนี้ทิว
มางาน
อาหารแรงแล้วไปตำเนาะ แซ่บยาย คุ้มค่า ก็ได้อาหารแล้วนะคะ ขอบคุณคุณยายขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจด้วยค่ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบายเบิ่งบรรยากาศแบบนี้